สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของการดูคลิปความรัก จัดโต๊ะไปด้วย การดูคลิปความรักนะคะ เป็น รายสัปดาห์นะคะ ก็ขอเริ่มวันที่ สอง กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟนะ ก็มาดูกัน ขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง ออกตัวนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้คลิปจะช้านิดนึง ช้านี้คือวัดจากมาตรฐานตัวเองนะ เพราะถ้าวัดกับคนอื่นก็เราก็ยังออกคลิปเร็วนะ เออ ก็จะช้าแล้วนะ เพราะว่าเริ่มมีเรียนนะคะ เราก็อาจจะมีการบ้านอะไรต่างๆตามมาด้วยนะ อืมโอเค แต่ว่าอย่างไรเสียถ้ามีเวลาก็จะพยายามนะคะ มาทำคลิปให้ตลอดตลอดเหมือนเดิมนะคะ ยังไงเสียถ้าเป็นคลิปรายเดือนเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้ว แต่ถ้าคลิปความรักเนี่ยบางช่วงบางตอนมันอาจจะช้าไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ในส่วนของชาวธนูนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ Page of Swords เข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะไพ่เนี้ยอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ มองว่าในเรื่องความรักบางทีคุณเป็นจังหวะพูดจาโผงผาง พูดตรงเป็นพิเศษเลย หรือจะแปลว่ามีคนธาตุลมเด็กน้อยเนี่ยเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ ไพ่เดทเกิดขึ้นมันมีโอกาสที่จะได้จบอะไรบางอย่างที่มันจะไม่ค่อยดีนะคะ สิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอุปสรรคมาเนิ่นนานแสนนานเนี่ยมันมีโอกาสจบลงได้นะคะ The Chariot เข้ามาก็ถ้าไม่ได้เจอความรักที่มาจากการเดินทางหรือว่าจากการทำงานนะ จะพูดว่าในส่วนของคนที่เจออาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หมอพยาบาล นักกฎหมาย หรือว่าวิศวกรนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานเป็นตำแหน่งหัวหน้า หรือว่าคนที่ต้องเดินทางไกลมาเจอกันแบบนี้ก็ได้ ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยเป็นลักษณะของการเดินทางจากแดนไกล หรือว่าเป็นลักษณะของการรอคอยอยู่นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยระแวงสงสัยในเรื่องความสัมพันธ์ต่อจากนี้เอายังไงต่อดี เพราะเนื่องจากที่ผ่านมาอาจจะแบบเจ็บมาเยอะช้ำมาเยอะเนาะชาวธนูนะ ถ้าเห็นจากอ่ะตรงนี้ past life มาอีกแล้วนะคะ The High Priestess นะ ก็ถ้าตามหน้าไพ่จะเห็นได้ว่าไม่มีไพ่เสียนะคะอ่ะไพ่เดทเกิดขึ้นไม่เสียได้ยังไง ไพ่เดทเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการจบแบบสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการจบในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ และมองว่าในช่วงเดือนนี้ของคุณ มีโอกาสมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องวนเวียนเป็นเต็มไปหมดเลย จะเป็นธาตุลม จะเป็นธาตุไฟก็ได้ จะเป็นเด็กกว่าก็ได้ เมถุนตุลกุม หรือจะเป็นคนที่โตกว่านะคะ หรือว่ารุ่นรุ่นเดียวกันก็ได้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เข้ามาความสัมพันธ์ต่อจากนี้มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะ่ะ แล้วเข้าใจว่ามันน่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ได้เจอคนที่รู้สึกว่า เอ้ย เห็นแล้วถูกชะตาเหมือนเป็น past life ตามกันมาเนาะ The High Priestess เกิดขึ้น มีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดด้วยกัน หรือว่าถ้าไกลก็ไปต่างประเทศเลยก็ได้นะ ไพ่ The Chariot ไพ่สองไม้เท้าเกิดขึ้นเป็นการรอคอยอะไรบางอย่างที่มาจากแดนไกล อาจจะมาจากต่างประเทศเลยก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบเฮ้ยอยู่ห่างไกลกันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกว่าจะมาเจอกันก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยบอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้มีโอกาสได้เจอคนเยอะแยะมากมาย แล้วก็อาจจะเป็นคนในรูปแบบพวกทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนักรบนักบินก็ได้เหมือนกันนะคะ คนโสดตรงนี้ Page of Cups เข้ามา คนธาตุไฟค่อนข้างจะเด่นนะคะ เด็กกว่าด้วยที่ที่จะค่อนข้างเด่นนะคะ บางคนเนี่ยมีคนเข้ามาแล้วตัวคุณเริ่มกังวล ระแวงสงสัยเอายังไงดี เนื่องจากดาวพฤหัสเข้ามาทับลัคนานะ ในส่วนของชาวธนู ก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็ลองดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันมีคนนึงแหละ The High Priestess เป็นไพ่ Past Life เป็นไพ่คนที่เคยเจอกันมาก่อนทำนองนี้นะ เวลาพูดถึง past life เนี่ยมันยังไง คือมันเหมือนกับว่า เดี๋ยวแนะนำช่องนิดนึงนะ ช่องของพี่โจคุณโจมนธานีอะค่ะ เขาเขียนหนังสือนะคะ อ่านดวงชนะกรรม ในไส้ในของอ่านดวงดวงชนะกรรมเนี่ย เขายกเอาตัวอย่างดวงของเจ้าหญิงไดอาน่า ถ้าใครเกิดทันนะ แล้วก็ลูกชายของเขาเวลาเอาดวงมาเทียบกันอ่ะ จะพบว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยเขาเคยเกิดเคยแบบเหมือนเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันมาก่อน แต่ว่าชาตินี้เกิดมาเนี่ยเป็นลักษณะของแม่ลูกผูกพันใช่ไหม คือจะพูดว่าเวลาพูดว่าเป็น past life ตามกันมาเนี่ย เป็นดวงที่ต้องเคยเจอกันมาก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติของแจงเอง ตั้งแต่ดูดาวได้ก็จะเอาดวงเพื่อนมา synergist ดูใช่ไหมก็อะเหมือนถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นดวงเพื่อนกันเพื่อนสาวอะไรเงี้ยเป็นแม่ลูกกันก็แบบดูแลกันมาทำนองเนี้ยแล้วก็มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยใช่สนิท เป็นคนที่คุยได้ทุกเรื่องเลยแต่เขาแต่งงานแล้วแล้วก็มีแฟนแล้วใช่ไหมทีนี้ พอเอามาเทียบกันเนี่ยเรากับเขานะโอ้จริงๆแล้วดาวเราแบบถ้าไม่มีถ้าไม่มีแฟนคงจะมีคนนี้แหละเพราะว่ามันแบบดาวมันผูกกันมากคือไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะเวลา ดาวที่มัน synergist แล้วมันผูกกันมากๆเนี้ยค่ะมันเป็นลักษณะเหมือนเขาจะอยู่ดูแลกันอะไม่หายไปไหนแล้วก็จะช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันทำนองนี้เราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเราจะมีความคุ้นเคยกันมากทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าเฮ้ยได้เจอ past life เนี่ยมันก็เป็นจังหวะเหมือนเฮ้ยได้เจอคนที่เคยทำอะไรร่วมกันมาก่อนเคยดีต่อกันมาก่อนทำนองนี้นะตรงนี้มีโอกาสได้เจอนะคะในช่วงสัปดาห์นี้คนที่มีคู่นะคะ Three of Cups เข้ามา Three of Coins เข้ามานะคะขอโทษที บางคนนะคะมันเหมือนกับได้ติดต่อประสานงานจากในเรื่องของการทำงานนะ แล้วบางทีสามเหรียญแบบนี้บางคนจะบอกว่าเอ้ยมันจะมีมือที่สามเข้ามาหรือเปล่าก็แล้วแต่คนนะ แต่บอกว่า ไม่อย่างนั้นเป็นลักษณะของการต้องคุยกันในเรื่องเนื้องานเป็นหลักก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้สองถ้วยเกิดขึ้น ก็เป็นความรักที่ค่อนข้างจะหวานละมุนละไมนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยอย่างดี ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาดูแลจิตใจกันได้ ถ้าเป็นในส่วนของชายรักชายนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ The Fool เกิดขึ้น บอกว่ามีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ The Fool เกี่ยวข้องกับไพ่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือว่าคุณอาจได้เจอคนที่เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีชอบความท้าทายมากๆเลย หรือถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ Four of Swords เข้ามาก็น่าจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะ หยุดนิ่งคิดพิจารณาอะไรหลายอย่าง เพราะที่ว่าบอกไปแล้วว่าเหมือนกับ ได้เจอคนอะได้เจอคนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะอะต่อจากนี้นะ อืม แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดี มีคนเข้ามาให้ทำความรู้จักกันค่อนข้างจะเยอะทำนองนี้นะคะ โอเค ทีนี้ ต่อมานะคะ ในส่วนของ อุ๊ปส์แป๊บหนึ่งนะ โอ้โอ ในส่วนของชาว เราจะไล่เนาะ ไม่แบบว่า ปกติจะเมษสิงห์ธนูใช่ไหมนี่มาเป็นสิงห์ก่อนแล้วกันนะคะ มาถึงในส่วนของชาวสิงห์นะคะ โอ้แป๊บหนึ่ง ว่าด้วยชาวสิงห์นะ อืม ชาวสิงห์พูดอีกรอบหนึ่งนะ อาจจะพูดบ่อยจนรู้สึกว่าเบื่อหรือเปล่า คือพฤหัสเข้ามาอยู่ในเดือนที่ห้า บางคนเนี่ยก็มีการพบรักค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ถ้าถามว่าโอกาสได้แบบแต่งงานจริงจังมั่นหมายแบบนี้ก็มีเหมือนกัน มีคนรู้จักที่เวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในเดือนที่ห้า คุณก็มีโอกาสได้แต่งงานเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ตามหน้าไพ่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ไพ่ Ace of Pentacles Ace of Swords เข้ามานะคะ เป็นไพ่ความรักเหมือนเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ ก็คิดว่า แต่เวลาคนเข้ามาแบบนี้เหมือนเขาเข้ามาทำให้เราค่อนข้างจะมีความลังเลนะคะ เกิดขึ้น The Empress เกิดขึ้นไพ่ใครอยากมีบุตรมีโอกาสมีบุตรค่อนข้างสูงเนาะเนื่องด้วยว่าดาวมัน อ่าเอาเป็นว่าปีนี้ทั้งปีแหละ แต่ว่านี่หยิบได้ The Empress ในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสตั้งครรภ์ได้เหมือนกันนะคะไพ่เดทเกิดขึ้นเป็นการจบอะไรบางอย่าง ที่ผ่านมาจบในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเออเหมือนตัวคุณบางคนเนี่ยแต่ไพ่สุดท้ายนะ จากหนึ่งเหรียญเป็นสิบเหรียญเนี่ยเหมือนมีความมีได้การ มีการได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะคุณอาจจะลงจะลังเลนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เอายังไงดีแต่ว่าไพ่จบคือได้ไพ่สิบเหรียญมันก็มีความเป็นครอบครัวเกิดขึ้นได้นะคะคือเริ่มต้นแล้วจบอ่ะค่อนข้างจะดีแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยให้ระวังนะคะในสัปดาห์นี้ไพ่ห้าไม้เท้านะระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะคะนิดนึงนะบางคนอาจจะหันหน้าไปเข้าหาเรื่องการงานมากเป็นพิเศษจนลืมมีเวลาให้แล้วเป็นภาวะต้องทะเลาะกันเป็นพิเศษก็ได้เหมือนกันไพ่เจ็ดดาบเกิดขึ้นนะคะไม่แน่ใจว่าคนที่พูดถึงเนี่ยที่แบบภาวะการโดนหลอกโกหกหลอกลวงหรือว่าการทะเลาะกันเนี่ยมาจากคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่านะคะตัวคุณเองก็อยากที่จะไปจากตรงนี้นะบางทีก็มีความสุขเฮ้ยอยากจะไปจากตรงนี้แต่บางทีบางช่วงจังหวะก็รู้สึกว่าเออยังก่อนรอก่อนทำนองนี้นะคะเลยทำให้เห็นว่ามันเหมือนกับเป็นภาวะที่ลังเลเอายังไงดีไพ่เดทไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นคือการที่จบลงไปนะคะหรือว่าสถานการณ์ที่มันดูร่อแร่ที่ไม่ดีเนี่ยเขาบอกว่าเฉยๆเอาไว้ก็ดีอยู่เฉยๆไปมันก็น่าจะดีขึ้นได้นะคะในความสัมพันธ์สเต็งเกิดขึ้นบางทีบางคนเนี่ยต้องใช้ความอดทนอย่างสูงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าโสดๆเลยเนี่ยบอกว่ามีโอกาสมีคนเข้ามาเนาะ อาจจะมีคนที่เข้ามาให้ดูมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำแล้วก็ระวังเรื่องการทะเลาะกันนิดนึงแล้วกันนะคะแล้วก็บางทีเช็คนิดนึงคนเข้ามาเนี่ยเขาดีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาโสดจริงๆหรือเปล่านะเออเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบเกิดขึ้นนะคะก็บางทีต้องระวังนิดนึงด้วยเช็คประวัตินิดนึงนะคะ Seven of Cups เข้ามานะคะเข้าใจว่าเหมือนตัวคุณอะพยายามที่จะกันเอาไว้เหมือนกันคนที่เข้ามาสำหรับคนโสด ยังไม่อยากจะรับรักเต็มที่แสดงว่าถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็เฉยๆดูๆไปก่อนอย่าเพิ่งแบบฟันธง confirm ก็ดีเหมือนกันสำหรับคนที่มีคู่นะถ้าแบบว่าเฮ้ยจะแต่งงานจริงจังมั่นหมายก็ได้เหมือนกัน King of Cups เกิดขึ้น ระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนมีคู่ตรงนี้ถ้าแบบเหมือนทะเลาะกันเพราะต่างคนต่างแบบหันหน้าเข้าหางานอะไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขดีไม่มีปัญหาอะไรโอกาสจะมั่นหมายจริงจังแต่งงานก็ได้เช่นกันคนที่แต่งงานแล้วนะคะตรงนี้ใครอยากมีบุตรมีโอกาสมีบุตรได้ค่อนข้างสูงนะ Six of Cups เข้ามาพร้อมกับ The Empress ด้วยนะคะมันเหมือนกับเป็นการได้ เขาเรียกว่ามีโอกาสได้เดินทางไกลฮันนีมูนกันได้ หรือว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเป็นชายรักชายนะคะ ตรงนี้เก้าไม้เท้าเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ไม่ได้แย่แต่ตัวคุณเองจะค่อนข้างคิดมากกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ กลัวว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจะไม่ดีอีกหรือเปล่า จะบอกว่าเฮ้ยมันก็ดีอยู่นะ คุยคุยไปอย่าเพิ่งแบบตัดตัดความสัมพันธ์นะ แล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ ตรงนี้ Two of Swords เข้ามา ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณอะค่อนข้างจะมีความลังเลในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ว่าเฮ้ยจะเอาไง จะไปต่อไม่ต่อดี หรือสองดาบเนี่ยบางทีก็มีสองคน เข้ามาก็ได้เหมือนกันในความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ในส่วนของชาวเมษนะคะ แบบหนึ่งนะสับไพ่หน่อย แป๊บนึงนะ โอ้หล่น ของชาวเมษนะคะ ไพ่ติด สงสัยต้องซื้อแป้งเด็กมาโรยจริงๆละ ติด แป๊บนึงนะ ขออีกที ของชาวเมษนะคะ ความรักนะคะในช่วงวันที่สองถึงวันที่แปดนี้ เหนื่อยอะ ไพ่ตัวตนขึ้นเป็นความเหนื่อยอ่อนเป็นพิเศษนะคะทำไมล่ะ เออมันมันค่อนข้างจะเหนื่อยมันจะค่อนข้างเศร้า รู้สึกว่าเฮ้ยมีแฟนเหมือนไม่มีตอนแรกๆมันก็ดีอยู่แต่ตอนหลังทำไมแบบรู้สึกว่า เหมือนบางที ถ้า มีแล้วเหนื่อยขนาดนี้แบบไม่สนใจก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องแบบว่ามีเป็นจริงเป็นจังก็ดีเหมือนกันนะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นมันเหมือนเป็นกงล้อโชคชะตานะคะ ตัวคุณถ้าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่ดีเนี่ยโอกาสเปลี่ยนแปลงอ่ะมันดีขึ้นนะเออแล้วก็มันมีโอกาสจบความสัมพันธ์ในส่วนที่มีปัญหามาสักพักใหญ่แล้วตรงนี้เป็นจังหวะของการบริหารเสน่ห์ทีเดียวเนาะเก้าถ้วยนะคะไม่คุณก็คู่ของคุณก็ได้นะคะแต่ก็เป็นไปได้ว่าเป็นคุณเหมือนกันนะคะตรงนี้ที่รู้สึกว่าเออก็ไม่แคร์ไม่อะไรละมองออกจากความสัมพันธ์นะคะบางคนความรักมันไม่ได้เสียแต่ตัวเองรู้สึกว่ามันยังไม่ fulfill ความรู้สึกนะคะไม่เติมเต็มสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเป็นแบบนี้บางคนชอบความสัมพันธ์ที่มัน หวือหวา มันไม่ใช่ภาวะ แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ในส่วนของชาวเมษบางคนก็บางทีถ้าเหมือนได้ไม่ถูกใจขนาดนี้ก็จะไม่เอาเนื้อออกไหมเออนั่นแหละก็ความสัมพันธ์เนาะเหมือนแบกภาระมาเยอะจะเห็นได้ว่าไพ่สิบไม้เท้าไพ่แปดถ้วยเป็นการเดินออกหันหลังนะคะให้กับอะไรบางอย่างเหมือนกับเดินเนี่ยเดินหันหลังออกไปอ่ะมันคงมีใครสักคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จริงๆเหมือนคุณอยากจะหยุดดูแต่คุณหยุดดูแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมันก็ทำให้คุณเศร้าใจเหมือนเดิมนะคะไม่แน่ใจว่ามาจากคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเปล่านะเออแล้วก็ระวังเรื่องการทะเลาะกันเนาะเออไพ่ไพ่จบลง ไพ่จบไพ่เดทแล้วก็มีไพ่หกดาบเกิดขึ้นอีกคือเข้าใจว่าชาวเมษเนี่ย สำหรับบางคนที่ปัญหานะต้องบอกว่ามันเป็นการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดจะเป็นคุณก็ได้หรือว่าเป็นคู่ของคุณก็ได้ เนี่ยแต่มันเป็นการเดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เดินออกมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะคะจันก็มองว่า โอเคละมันมีโอกาสสูงที่จะเป็นจังหวะห่างกันกับใครบางคนนะแล้วก็เก้าถ้วยตรงนี้เกิดขึ้นเป็นภาวะเหมือนบริหารเสน่ห์เลยอะสำหรับใครบางคนเนี่ยก็คุยไปก่อนไม่จริงจังกับใครทั้งนั้นทำนองเนี้ยก็ได้หยุดดูนะคะไพ่ Knight of Swords เข้ามามันเป็นลักแต่ว่าเขาหันหลังให้คือมันเหมือนกับไม่ได้ติดต่อกันมากขนาดนั้นแล้วก็ถึงถ้าติดต่อกันมากเนี่ยอาจจะนำพาไปซึ่งการทะเลาะกันได้นะคะตัวคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลง ทัศนคติหรือว่าแพทเทิร์นความรักนะคะต่อจากนี้ไม่อยากให้แบบซ้ำๆอ่ะ ต่างชาติต่างภาษาก็ยังตามมาเนาะ The World เกิดขึ้นมาต่างชาติเนี่ยเขาก็หันมามองเราอยู่นะ ก็ลองดูหรือไม่ก็จะพูดว่าจริงๆอ่ะมีโอกาสสูงที่เป็นการจบเดทจบลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ The World เกิดขึ้น Wheel of Fortune เกิดขึ้นก็เป็นกงล้อโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนละแต่คุณอ่ะเหมือนกับยังไม่มั่นใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ตอนนี้ก็เป็นไปได้ว่า ไม่ได้ จริงจังเรื่องความรักขนาดนั้นหรือเป็นลักษณะของการปล่อยวางเพิ่มมากขึ้นคนโสดเนี่ย Seven of Coins เข้ามานะคะหยุดดูความรักความสัมพันธ์ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยต้องแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นแล้วอะเหมือนกับเป็นการ การดูมากกว่าก็ดูดูกันไปแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่ตามล่าไม่ไล่ล่าความรักอะเออถ้าดีก็อยู่ต่อไม่ดีก็ไปทำนองนี้มากกว่าแต่ถ้ามองตามไพ่เพราะว่ามันมีคนเข้ามาแต่ตัวคุณเหมือนกับปลงกับในเรื่องความรักอะเจ็บมาเยอะก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออโอเคเฉยๆไปทำนองนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ Temperance เกิดขึ้นบางทีณเวลานี้มามาไปไปเนาะ ยูเรนัสมันกำลังจะเลื่อนมุมออกไปสู่พฤษภจริงแต่มันตอนนี้มันยังไม่เลื่อนมันมีการเดินหน้าถอยหลังตอนนี้ยังอยู่ใน ชาวเมษนะคะ สำหรับคนที่องศาปลายๆเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์มามาไปไปเนี่ยยังเจออิทธิพลอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว Knight of Coins เข้ามานะคะ เหมือนกับต่างคนต่างทำงานอะทุ่มเทในเรื่องของการทำงานมากกว่า หรือว่าอาจจะเป็นการเดินทางไกลด้วยกันจากการที่มี business trip ก็ได้ ถ้าเป็นชายรักชายนะคะ ตรงนี้ก็มีเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือจะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานตำแหน่งหัวหน้า หรืองานเนี่ยมันนำพามาซึ่งความรักก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ ตรงนี้ The Hangman เกิดขึ้นนะคะ เข้าใจว่าตัวคุณน่าจะหยุดนิ่ง หยุดอยู่กับที่ เหมือนเป็นไพ่หยุดดูอะแบบขอเฉยๆก่อนอะเหมือนพักบ้างอะไรบ้างก็ได้ทำนองนี้นะคะ ตอนนี้ขอโสดก่อนก็ได้เหมือนกันทำนองนี้เนาะ ก็ลองดูนะคะว่า เป็นอย่างไร เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ยังไงเสีย ก็ ไพ่จบคือไพ่ในช่วงนี้ของชาวเมษอะแจงมองว่าคุณเหมือนกับเป็นการหันหลังอะ มีคนหันหลังให้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณหรือเขาก็ได้ที่ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ ทำใจให้ได้แล้วก็ปลงให้ได้แล้วก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นกับชีวิตนะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ